แทนนี่คือ โล่ YouTube นั่นเองนะฮะแหมต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าไม่คิดเลยว่าในสุดก็มาถึงมือเราแล้วสำหรับโล่ YouTube อันนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเกิดจากนะฮะการสมัครรับข้อมูลนะฮะเกิน 100,000 คนนั่นเองในช่องทาง YouTube ของเรานั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะฮะแล้วยังไม่ได้กดสมัครรับข้อมูลแล้วเราก็กดสมัครข้างล่างให้เราเดี๋ยวนี้เลยนะฮะจะได้ติดตามข่าวสาร IT ด้วยกันเปิดแล้วนะ ถึงโอ้ my god นะฮะตรงนี้เขียนเลยว่า Step Geek TV นะฮะตรงนี้มีใบขึ้นมานะฮะใบนี้เขียนว่า You just done something very few YouTube creators accomplish. You had an astonishing 100,000 people subscribe to your channel. เขาบอกว่ายินดีด้วยนะฮะคุณทำในสิ่งที่ YouTube Creator ไม่กี่คนเท่านั้นที่ทำได้นะฮะก็คือมียอดสมัครรับข้อมูลเกิน 100,000 คนแล้วนั่นเองใน channel นะฮะ ต้องบอกว่าตอนนี้จะเป็นยังไงยังไม่รู้เลย ว้า สุดยอดเลยเอาฟองน้ำวางก่อนเนาะนี่ไง เดิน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  นี่คือโล่ YouTube นั่นเองนะฮะแทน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 นะฮะสลับตรงนี้นะฮะเขาจะเขียนเลยว่า Step Geek TV นะฮะ Congratulations for surpassing 100,000 subscribers นั่นเองนะฮะหรือว่า ยินดีด้วยนะที่มีคนสมัครรับข้อมูลถึง 100,000 คนแล้วนะฮะ นี่คือโล่ YouTube นะเป็นความภาคภูมิใจมากเลยนะฮะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะฮะที่สนับสนุนรายการของเรานะฮะมีทั้งในโลกเราก็มีทั้งคนที่คนชอบเนาะแล้วก็คนไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะฮะมันก็เป็นเรื่องที่ดีกว่าเนาะถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วจะมีคนชอบมากกว่าแล้วกันเนาะคือเราบังคับให้ทุกคนมารักเราไม่ได้หรอกแต่เราก็พยายามนะฮะทำสิ่งดีๆแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลายๆคนพยายามแบบไม่ทำหยาบคายไม่แบบ ไม่ พูดจา หยาบโลนในที่สาธารณะให้ทุกคนเห็นหรือว่าในรายการเราเองก็เลือกที่จะไม่ใช้คำหยาบเลยนะฮะอาจจะมีแบบสบถบ้างเบาๆอย่างเงี้ยแต่น้อยมากฮะส่วนใหญ่เราก็อาจจะมีเล็กน้อยนะเพื่อเพิ่มอรรถรสแต่ว่าเราจะไม่ใช้คำหยาบในรายการเลยถามว่าเพราะอะไรเหรอก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กหลายคนเนี่ยดูอยู่นะฮะเห็นว่าเราเนี่ยซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่โตกว่าเนี่ยสามารถพูดนะฮะหยาบคายได้ในที่สาธารณะแบบโจ่งแจ้งเกินไปเนี่ยเราคิดว่า เด็กๆก็คงจะแบบเลียนแบบได้เอ้าพี่คนนั้นเขายังพูดเลยนี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็รู้สึกแบบไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยบางคนบอกว่าเฮ้ยดู เวอร์ไปเปล่าอะไรเงี้ยบอกว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยคือการพูดคำหยาบเนี่ยนะมันก็สามารถพูดได้กับเพื่อนๆนะฮะหรือว่ากับคนในกลุ่มหรือว่าอยู่ในที่ที่แบบเป็น space หรือว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันพูดได้อยู่แล้วแหละไม่มีใครว่าหรอกแต่ถ้าเกิดเรามาออกรายการแบบนี้นะฮะเรามาพูดต่อสารหน้าสาธารณชนแล้วเรามาใช้คำหยาบแบบ ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันไม่ make sense เท่าไหร่มันดูแบบ ไม่ค่อยเข้าท่าต้องบอกอย่างนั้นมันดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่ซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนแบบพยายามเนาะรักษามารยาทต่อกันนะก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ต่างๆที่ อยู่ใน channel เรานะฮะแล้วก็ ไม่ใช้คำหยาบคายหรือว่าไม่โวยเวกโวยวายอะไรที่มันดูแย่ๆแล้วก็มีลบไปบ้างแบนไปบ้างฮะแต่ค่อนข้างน้อยฮะถ้าเทียบเป็นสัดส่วนแล้วเราเชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังมีความคิดมีมารยาทแสดงว่าจริงๆแล้วพวกเราทุกคนรู้เนาะว่าอะไรดีไม่ดียังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับตรงนี้นะฮะเนื่องจากเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเราเองก็ ไม่ได้เป็นคนดีอะไรแบบมากมายอยู่แล้วเราไม่ได้แบบ เป็นเราไม่ใช่คนดีที่สุดเราไม่ใช่ คือในวงการนะฮะเขาจะมองเราเป็นหมวดหมู่ของเน็ตไอดอลนะคือเราบอกว่าเราไม่ใช่เน็ตไอดอลไม่ต้องมาเราไม่ใช่ไอดอลของใครคือเราเป็นไม่ได้นะฮะเราไม่ได้แบบเป็นคนดีขนาดนั้นที่จะมาเป็นไอดอลนะฮะพยายามพัฒนาตัวเองนะเพื่อให้มีความรู้แล้วก็นำความรู้ต่างๆมาบอกนะกันเนาะอะไรผิดถูกแล้วก็ชี้แจงกันแบบพี่ตรงนี้มันไม่ใช่นะต้องเป็นอย่างนี้อ่ะก็จบแล้วก็รับฟังกันแล้วก็แก้ไขกันไปนะฮะการพูดผิดพูดถูกมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะก็เราก็แก้ไขกันไปแล้วกันเนาะยังไงรายการเราก็ดูชิวๆอยู่แล้วสปอนเซอร์ก็ไม่มีนะฮะมีแต่พวกคุณนี่แหละฮะที่ทำให้รายการของเราได้โล่อันนี้มานั่นเองนะฮะ100,000 subscribers นะฮะหรือว่า 100,000 คนนะฮะตอนนี้ถ้าเกิดดูไม่ผิดนะฮะ channel เราตอนนี้อยู่ที่ 134,000 คนแล้วนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สมัครรับข้อมูลนะฮะยังไงก็ตามแต่นะฮะก็ติดตามรายการเราต่อไปเนาะมันมีช่วงนึงที่เราคิดว่าเราอยากจะเลิกรายการไปด้วยเหมือนกันนะเราท้อนะอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มีคนให้กำลังใจเยอะนะฮะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะที่เป็นกำลังใจให้แก่กันและกันมาตลอดนะฮะไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีเราวันนี้จริงๆนะฮะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆฮะ แล้วเจอกันใหม่นะฮะคลิปที่เราจะออกนะฮะต่อไปเป็นอะไรติดตามดูด้วยนะฮะจะออกต่อจากคลิปนี้แหละนะฮะไปละบ๊ายบาย